ตอนนี้ก็ออกจากถ้ำหลวงมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับผมแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปลึกอย่างทุกๆ ครั้งเราเข้าไปแค่ที่โถงหนึ่งแต่ก็บอกไว้เลยว่า ด้วยสภาพอากาศร้อนชื้นข้างในน่ะ หนักหนาสาหัสมากสำหรับคนที่เหนื่อยง่ายคนไม่แข็งแรงอย่างเราครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขทุก ๆ ครั้งที่เราเดินทางแล้วก็เหนื่อยมากๆครับก็คือนี่ฮะพัดลมไร้สายหรือพัดลมเคลื่อนที่ตัวนี้แหละ ของเราตรงนี้เป็นของเจ้ายี่ห้อวาตาชิฮะเวลาใช้งานเนี่ยง่ายๆมากเลยยกเข้ามานี่นะ ล็อกไว้ปั๊บแค่นี้นะ สมมติว่าถ้าอยากจะให้มันสูงกว่านี้เราก็ยืดขึ้นมาได้ปุ๊บแบบนี้เลยนะ ยืดขึ้นมาเนี่ยน้ำหนักแค่ไม่กี่กรัมเองคุณผู้ชมครับผมนอกเหนือจากนั้นนะเขามีรีโมทให้ด้วย สมมติเราอยากจะวางไว้กับพื้นนะ เรายืดขึ้นมาเลย ยืดขึ้นมาแบบนี้ปั๊บอ่ะวางไว้กับพื้นแล้วก็แหงนเขานะแหงนเขาขึ้นมากดรีโมทชบ พัดลมทำงานแล้วพัดลมเนี่ยเขาทำงานได้ทั้งหมด 4 ระดับนะ1เบอร์1เบอร์2เบอร์3และเบอร์ 4 ก็คือการใช้แบบธรรมชาติเขาจะปรับแรงลมแบบอ่อนเร็วอ่อนเร็วเหมือนเบอร์1เบอร์3สลับกันแบบนี้ให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ทางธรรมชาติเนี่ยเดี๋ยวมีลมแรงเดี๋ยวมีลมเบาอ่ะก็ มันมีประโยชน์มากเลยผมบอกเลยเนี่ยไปไหนเนี่ยเราจะต้องพกใส่กระเป๋าไว้ตลอด ถ้าไม่มีไอ้เจ้าตัวนี้นะแย่แน่ๆครับผมน้ำหนักมันเบามากนะผมไปไหนมาไหนผมใส่เป้ไว้ตลอดใครสนใจดูนะฮะพัดลมตัวนี้ราคาไม่ถึง1,000 บาทครับผมจะช่วงนี้ถ้าใช้โค้ดส่วนลดได้ก็เหลือไม่กี่ร้อยเองอยู่ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปวิดีโอเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับไม่ได้ขายเองหรอกไม่ใช่ของผมนะแต่ผมใช้มาแล้วรู้สึกโอเคอ่ะเราไปไหนมาไหนนะเดินเที่ยวอะไรแบบนี้เหนื่อยๆอ่ะจับแบบนี้เลยเดินโอ้โหน้ำหนักเบาๆแค่นี้คุณผู้ชมฮะเจ้ากล้องผมเนี่ยยังหนักกว่าเยอะเลยสำหรับ การใช้งานครับเนี่ยเราปรับเป็นเบอร์1เบอร์2ตั้งเวลาก็ได้นะตั้งเปิดเวลาเนี่ยได้สูงสุดถึง4ชั่วโมงเลยครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง2ชั่วโมง4ชั่วโมงเนี่ยตั้งใช้งานได้เลยครับถึงเวลาเขาดับของเขาเองเวลาจะเก็บก็ไม่มีอะไรยากฮะกดลงมาแค่นี้ปลดล็อกข้างหลังนี่เสร็จปุ๊บนะฮะแบตเตอรี่นะอ๋อลืมบอกไปแบตเตอรี่นะเขาชาร์จด้วยแบบ Type C มีสายมาให้เรียบร้อยเลย แล้วตัวเขาเองเป็น power bank ได้ด้วยใครที่แบบชอบเล่นมือถือไปเที่ยวไหนมาไหนนะกลัวแบบหมดอะไรแบบนี้ไม่ต้องพก power bank ละพกพัดลมตัวเดียวเนี่ยเป็น power bank ให้ด้วยในตัวอะไรมันจะมีประโยชน์มากมายขนาดนั้นถึงเวลาเก็บก็เก็บง่ายๆแค่นี้เองปั๊บนะแค่นี้เอาใส่เป้เดินทางได้แค่ปิ่นโตตัวเดียวแบบนี้นั่นแหละครับโอเคเนาะใครชอบใจกดสั่งซื้อด้านล่างได้เลยนะเป็นการรีวิวสินค้าที่แบบ เฮ้ยเร็วไปป่ะ <laughs> อะไรแบบนี้แต่พอจริงๆพูดเยอะๆก็ไม่ใช่มีใครฟังหรอกเอาเป็นว่ามันดีมากๆเลยเจ้าตัวนี้ราคาไม่กี่ร้อยบาทไปสั่งซื้อกันที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับคุ้มมากๆขอบอก